ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ มาแทนเมสซี่ โอปป้าสไตล์หมายเลขสิบ น้องรักป๋าเน อีคังอิน ปารีสเปิดตัวอีคังอินไปแล้วครับ ค่าตัวเบาๆ ยี่สิบสอง ล้านยูโร มาถึงก็โดนป๋าเนรับน้องอย่างดุดัน ทั้งขมับทั้งขยำ นี่คืออีคังอิน ตัวเกาหลีใต้ที่เริ่มผจญภัยในตำแหน่งเดียวกันกับเมสซี่ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ วงการฟุตบอลเกาหลีใต้กำลังคึกคักสุดๆ พวกเขามีนักเตะเกรดพรีเมียมส่งออกเพียบ คิมมินแจไปโน่นแล้วครับ บาเยิร์นมิวนิก ซอนก็ยังปักหลักที่สเปอร์ น้องใหม่มาแรง ทรงดี เนื้อไม่เละ กำลังหำหามเลย อีคังอิน คนนี้โยกมาที่ปารีส อีคังอิน เดินทางมาลุยเส้นทางลูกหนังที่ยุโรปเป็น สิบ ปีแล้วครับ เขาเข้ามาฝึกหัดวิชาลูกหนังที่บาเลนเซีย ที่เปิดประตูต้อนรับและกล้าเดิมพันกับเขา จากอินชอนเมืองใหญ่ที่เป็นอันดับที่ สาม ของเกาหลีใต้ สู่สเปนเป็นการท้าทายที่หนักหนาเอาเรื่อง มีการคาดหวังเกี่ยวกับตัวเขาสูงมากที่เกาหลีใต้ เพราะก่อนที่จะลุยยุโรป เขาเคยเป็นผู้ชนะในรายการฟุตบอลที่เกาหลีใต้มาแล้ว ตอนที่เขาอายุ หก ขวบ ด้วยลีลาการเล่นแบบพลิ้วๆ โดดเด่นกว่าใคร ที่บ้านก็สนับสนุนเต็มที่ผลักดันเขาให้เลือกเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพแบบเต็มตัว ย้ายมาสเปนกันทั้งครอบครัว ไม่มีอะไรต้องห่วง ไม่มีอะไรต้องกังวล ลุยกับฟุตบอลได้แบบเต็มที่ อีคังอิน ผ่านการทดสอบฝีเท้า และได้อยู่สะสมประสบการณ์ที่บาเลนเซีย ได้ซึมซับประสบการณ์จากสตาฟที่เคยฝึกสอนนักเตะ อย่างดาวิดซิลบามาแล้ว เขามาตั้งแต่ สิบ ขวบ ช่วงปี สองพันสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเขาคุ้นเคยกับบอลยุโรปเป็นอย่างดี หก ปีแห่งการฝึกฝนเรียนรู้วิชาลูกหนัง ออกดอกออกผลในปี สองพันสิบเจ็ด เขาถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่บาเลนเซีย ในวัยเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้น ขึ้นชื่อว่าเป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่แบบเต็มตัว ช่วงเวลาของอีคังอินที่บาเลนเซีย เป็นอะไรที่เขาไม่มีวันลืม เขาเติบโตขึ้นมาก ลงเล่นกับสโมสร หกสิบสอง เกม ทำได้ สาม ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ แต่ในที่สุดความฝันของเขายังต้องไปต่อ ช่วงนั้นบาเลนเซียตั้งเงื่อนไขการปล่อยตัวเขาจากสัญญาถึง แปดสิบ ล้านยูโร แต่เขาขอคุยเพื่อยกเลิกสัญญาปีสุดท้าย ท่ามกลางข่าวลือว่าเขามีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมหลายคน อีคังอินมาลุยต่อที่เรียวมายอกา ลีคังอินอยู่ในวัย ยี่สิบ ปี มีสัญญาอย่างเป็นทางการ สี่ ปี ลีลาพอใช้เล่นได้เอาเรื่อง เขาเป็นตัวรุกที่เล่นได้หลากหลาย ทั้งตรงกลางหรือว่าริมเส้น เขามีทั้งพรสวรรค์และการทำงานหนักมาแบบครบๆ ความเจ๋งของเขาคือถนัดซ้าย เขาเก่งเรื่องการเลี้ยงกินตัว รูปร่างเล็ก ทำให้มีศูนย์ถ่วงต่ำ แต่กล้ามเนื้อแน่นปัก เลี้ยงบอลติดเท้า กล้าบุกตะลุยไปข้างหน้า คล่องในที่แคบ ควบคุมเกมรุกแบบเพลย์เมเกอร์ได้ เรื่องพวกนี้เขาทำได้ดีในระดับโดดเด่น นอกจากนี้ยังมีการสร้างโอกาสทองในเกมมากครั้ง อยู่ในกลุ่มที่ท็อปๆของลีก เซอร์ไพรส์ดีลปารีสทุบโต๊ะเปรี้ยงมัมเขาเข้ารัง ท่ามกลางสายตาที่จ้องมองตาเป็นมันทั้งแอตมาดริดที่ดิเอโกซิมิโอเน่ยืนยันว่าพวกเขาเคยต้องการจริงๆ ทั้งแอสตันวิลล่าหรือสเปอร์ก็อยากได้เขาไปช่วยบัญชาการเกมรุก แต่เขาได้ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรที่อุดมไปด้วยอัครมหาดาราฟุตบอล การถูกรายล้อมจากบรรดาตัวเทพมาถึงปั๊บ พี่ๆก็ต้อนรับกันเต็มที่ โดยเฉพาะป๋าเนที่ดูเหมือนจะเอ็นดูเขาเป็นพิเศษ เขาไม่ได้มาเพื่อขายเสื้อ เขามาด้วยความสามารถจริงๆ ในทางทีมชาติ อีคังอิน เคยลุยฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ มาแล้วครับ พาเกาหลีใต้ไปถึงรอบชิง แต่ดันไปพลาดให้กับยูเครน ซึ่งความเจี๊ยบของเขาทำให้เขาได้รางวัลโกลเด้นบอลหรือผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์มา ด้วยการยิง สอง ประตู และทำแอสซิสต์ไปอีก สี่ ในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกจริงๆ เขาก็มีประสบการณ์มาแล้วครับ เขาถูกคาดหมายไว้แล้วว่า คืออนาคตตัวหลักของทีมชาติเกาหลีใต้คนต่อไป เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ได้มาร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งเป็นหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลก พร้อมด้วยผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก ผมแทบจะรอไม่ไหวที่จะเริ่มการผจญภัยครั้งใหม่นี้ ไปให้สุดเลยเว้ยไอ้หนุ่ม อย่าไปหยอง อีคัง อิน ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ